มหามรรคาเทียบเทียมฟ้า ตอนที่ 189 ในท้องหนอนหิมะ ไป๋เจ่าร่วงฟาดลงบนพื้นถ้ำหิมะ เชือกกระบี่เส้นนั้นกลับคืนเป็นรูปกระบี่สีสันแดงราวกับโลหิต นางไม่คำนึงถึงความเย็นที่จู่โจมใส่ร่าง คืบคลานถึงริมผนังผา มองไปยังเบื้องล่าง เห็นลมหิมะคล้ายพิโรธ ร่างของจิ่งจิ่วคล้ายกลืนหายไปยังใจกลางของน้ำวน ดวงตาของนางทอแววอันเด็ดเดี่ยว รับประทานตัวยาไปหนึ่งเม็ด เรียกระฆังฉากกั้นใต้ออกมา หมุนตัวกลับเข้าถ้ำ พร้อมกับเก็บกระบี่เล่มนั้นขึ้นมา ระฆังฉากกั้นใต้ทำหน้าที่ส่องทาง ขณะที่เคลื่อนผ่าน กระแสลมหอบน้ำค้างแข็งบนผนังถ้ำลงมา เดินเขาไปไม่ลึกเท่าใด นางเห็นหนอนหิมะตัวหนึ่ง หนอนหิมะตัวนั้นยาวประมาณ5 วา จัดอยู่ในระดับสูง แต่ตอนนี้ตายแล้ว ไป๋เจ่าเดินถึงเบื้องหน้าหนอนหิมะ มองผ่านผิวหนังกึ่งโปร่งใสเข้าไป ก็พบเห็นลั่วไหวหนัน ลั่วไหวหนันอยู่ในท้องของหนอนหิมะในสภาพเปลือยร่างท่อนบน สองตาปิดลง แช่อยู่ในสารเหลวที่เหนียวเหนอะในตัวหนอนหิมะ บนนิ้วก้อยข้างขวา สวมป้ายไม้ไผ่เปล่งแสงออกมา เพียงแต่แสงอ่อนจางลง คล้ายกับจะดับได้ทุกเมื่อ คาดว่าก่อนหน้านี้เกิดการต่อสู้อย่างดุเดือด เขาถูกหนอนหิมะระดับสูงตัวนี้กลืนลงท้องไป แต่ก็ลงมือตอบโต้ ทำร้ายสัตว์ประหลาดตัวนี้รับบาดเจ็บสาหัส หนอนหิมะพุ่งผ่านผนังศิลามาถึงที่นี่ ทั้งนำตัวเขามาถึงโลกอันหนาวเหน็บแห่งนี้ หลังจากมาถึงที่นี่ หนอนหิมะยากประคับประคองสืบต่อ ตกตายไปอย่างเงียบเชียบ ลั่วไหวหนันก็รับบาดเจ็บออกมาไม่ได้ เพียงอาศัยพลังการฝึกปรืออันกล้าแข็ง พยุงตัวอยู่ในท้องหนอนหิมะ ดีที่เขาถูกห่อหุ้มอยู่ในสารเหลวอันเหนียวเหนอะในท้องหนอนหิมะ ไม่เช่นนั้นคงถูกแช่แข็งทื่อเสียชีวิตไป ไป๋เจ่าบังคับระฆังฉากกั้นใต้ถล่มใส่หนอนหิมะตัวนั้น เสียงโครมกึกก้อง ภายในถ้ำปรากฏหินกรวดปลิวคละคลุ้ง พื้นดินสั่นสะเทือนเป็นเวลานานค่อยสงบลง ผิวของหนอนหิมะตัวนั้นเพียงยุบลงเล็กน้อย ไม่มีร่องรอยแตกออก หากว่าไป๋เจ่าใช้ระฆังฉากกั้นใต้สืบต่อ สมควรกระแทกกระทั้นหนอนหิมะท้องแตกออก แต่นางไม่ทราบว่าจะกระทบกระเทือนถึงลั่วไหวหนันหรือไม่ ประการสำคัญยิ่งกว่าคือ นางไม่ทราบว่าตัวเองต้านทานความหนาวได้หรือไม่ สายตาของนางจ้องจับที่กระบี่สีแดงในมือ หากนางคาดเดาไม่ผิด นี่สมควรเป็นกระบี่ไม่คำนึง ไป๋เจ่าเงื้อกระบี่ในมือแทงใส่หนอนหิมะ แว่วเสียงดังเบาๆ คมกระบี่กรีดผ่านผิวอันแข็งกระด้างของหนอนหิมะ จมหายไปครึ่งหนึ่ง ลมหนาวพลัดพลูมาจากนอกถ้ำ ระฆังฉากกั้นใต้พุ่งย้อนทวนลมไปอุดปากถ้ำไว้ ช่วยสกัดความหนาวลง ไป๋เจ่าก็ทุ่มเทพลังปราณทั้งหมดใส่กระบี่ เสียงคว้าก เมื่อผิวหนังที่แข็งแกร่งของหนอนหิมะถูกกรีดเป็นทางยาว สารเหลวในตัวทะลักออกมาดุจสายน้ำตก สารเหลวในตัวหนอนหิมะเหนียวราวกับน้ำผึ้ง พุ่งใส่ร่างไป๋เจ่าอย่างรวดเร็วและรุนแรง ไป๋เจ่าไม่สามารถทรงกายมั่น ถูกพุ่งชนล้มลง ร่างของลั่วไหวหนันก็ไหลตามสารเหลวออกมา ตกลงบนพื้นถ้ำโดยปราศจากลมหายใจ ไป๋เจ่าประคองเขาลุกขึ้นนั่ง ทาบสองมือกับกลางหลังของเขา ถ่ายทอดพลังเข้าไป กาลเวลาพ้นผ่านทีละน้อย ดีที่ร่างของนางกับลั่วไหวหนันส่วนใหญ่ถูกสารเหลวของหนอนหิมะห่อหุ้มไว้ ความเย็นที่มากับสายลมไม่เป็นอุปสรรคต่อการโคจรพลังของนาง ไม่ทราบผ่านไปนานเท่าใด ลั่วไหวหนันก็อักโลหิตและสารเหลวที่ผสมปนเปกันของหนอนหิมะออกมา ลืมตาขึ้นอย่างอ่อนล้า ไป๋เจ่ารู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนที่ถ่ายทอดจากใจกลางฝ่ามือ ต้องเผยอยิ้มออกมา แต่น้ำเสียงยังคงเฉื่อยชา ไม่เป็นไรแล้วกระมัง ลั่วไหวหนันยังอ่อนล้า กล่าวเสียงแผ่วทุ้มว่า ยังต้องโคจรพลังรอบหนึ่งค่อยจากไปได้ ไป๋เจ่ากล่าวว่า ที่นี้อยู่สุดแดนเหนือเข้าสู่แดนหิมะ พวกเรายากจากไปได้ ดวงตาโล่ไหวหนันทอแววปวดร้าวและขัดแย้งกันวูบหนึ่ง กล่าวว่า ศิษย์น้อง ท่านอาจารย์สมควรมอบลัญจกรหยกหมื่นลี้แก่ท่านกระมัง ไป๋เจ่านิ่งเงียบงันไป ในใจครุ่นคิด สมควรเกลี้ยกล่อมอย่างไร ให้ศิษย์พี่ใช้ลัญจกรหยกหมื่นลี้จากไป ส่วนตัวเองรั้งอยู่ นางต้องรั้งอยู่คอยจิ่งจิ่ว ความเงียบงันของนางทำให้ดวงตาโล่ไหวหนันเพิ่มความปวดร้าวกว่าเดิม ศิษย์พี่ พวกเราเพิ่มคนอีกคนหนึ่ง ไป๋เจ่ายังกล่าวไม่จบความ ลั่วไหวหนันชิงกล่าวเสียงอ่อนล้าว่า ใช่แล้ว พวกเรามีสองคน ลัญจกรหยกหมื่นลี้มีเพียงชิ้นเดียว ย่อมไม่เพียงพอ ไป๋เจ่างงงันวูบ ครุ่นคิดว่านี่ไม่ใช่สิ่งที่นางคิดถ่ายทอดบอกออกมา ทันใดภายในถ้ำที่เยียบเย็นบังเกิดพลังชีวิตอันอบอุ่นสายหนึ่ง พลังชีวิตนี้มาจากร่างของโล่ไหวหนัน เขาถูกหนอนหิมะกลืนลงท้องไประยะเวลาหนึ่ง ระหว่างนี้เขาโคจรพลังลมปราณประจำสำนักตลอดเวลา ถึงแม้รับบาดเจ็บสาหัสมีร่างกายอ่อนล้า แต่ก็สะสมพลังมากพอ มากพอกับการจู่โจมลอบทำร้ายคราหนึ่ง เสียงฉาดดังขึ้น ร่างของโล่ไหวหนันพุ่งถอยไปด้านหลัง แผ่นหลังชนใส่ร่างของไป๋เจ่า ไป๋เจ่าไม่ทันระวังป้องกันมาก่อน จึงถูกพลังขุมหนึ่งพุ่งชนใส่จนปะทะกับผนังศิลาที่เย็นเยียบ กระหักโลหิตออกมาคำหนึ่ง ระฆังฉากกั้นใต้ส่งเสียงดังกระหึ่ม ปกป้องผู้เป็นนายโดยไม่ต้องบอกกล่าว แต่แล้วปรากฏระฆังใบเล็กๆ แหวกพุ่งผ่านสารเหลวของหนอนหิมะ กระแทกใส่ระฆังฉากกั้นใต้ เสียงโครมคราหนึ่ง ผนังศิลาพังครืนลงมา ลมหนาวปราศจากสิ่งขวางกั้น ยังเหน็บหนาวกว่าเดิม ระฆังเล็กๆสองใบ ตกหล่นลงบนพื้นหิมะ เปล่งแสงอ่อนจางรำไร ระฆังอีกใบหนึ่งย่อมเป็นระฆังดาวเหนือ ไป๋เจ่านั่งพิงผนังผา โลหิตที่กระอักออกมากระเซ็นใส่ปกเสื้อ กลายเป็นจุดแต้มราวดอกเหมย นางบังเกิดความงุนงง ครุ่นคิดว่า หรือว่าศิษย์พี่รับบาดเจ็บสาหัสจนสูญเสียสติสัมปชัญญะ ไม่เช่นนั้นไฉนลงมือต่อตนเอง คำพูดหลังจากนั้นของโล่ไหวหนัน สร้างความเย็นเยียบแก่นางจับใจ ข้าพเจ้าเป็นศิษย์พี่ เมื่อลัญจกรหยกหมื่นลี้มีเพียงชิ้นเดียว ก็ยกให้ข้าพเจ้าใช้ก่อนเถอะ ภายใต้แสงรำไรสาดส่อง ใบหน้าซีดขาวของโล่ไหวหนัน ดูไปคล้ายพูดร้าย แววตาที่เสียใจแสดงว่าเสแสร้งแกล้งดัดขึ้น ศิษย์น้องอยู่ที่นี่ก่อน ข้าพเจ้าพอออกไป จะบอกตำแหน่งของท่านต่ออาจารย์กับอาจารย์หญิง ให้ท่านผู้เฒ่ามาช่วยท่าน ไปเจ้าหน้าซีดขาว เหม่อมองดูเขา ลั่วไหวหนันเป็นศิษย์พี่ของนาง เฝ้าดูนางจนเติบใหญ่ ทั้งสองสนิทสนมกลมเกลียว แต่ใบหน้ายามนี้กลับแปลกหน้าถึงเพียงนี้ นางหลับตาลง จากนั้นลืมขึ้นใหม่ ยังคงเป็นใบหน้าที่สนิทสนม แววตาที่จริงจัง แต่เหตุใดถึงชั่วร้ายถึงอัปลักษณ์ถึงเพียงนี้ หากเอ่ยถึงความใกล้ชิด ลั่วไหวหนัน สมควรเป็นคนที่นางสนิทสนมที่สุด ถูกยึดถือเป็นคนในครอบครัวเดียวกัน ถึงกับสนิทสนมกว่าบิดามารดานางอีก นี่เป็นเรื่องที่สำนักศูนย์กลางล้วนทราบดี ผู้คนทั้งหลายเชื่อว่า หากไม่เกิดอุบัติเหตุ พวกเขาอาจจะเป็นคู่รักกัน ที่ได้รับการประสาทพรจากแวดวงบำเพ็ญเพียร ซึ่งความจริงหากไม่ใช่ไปเจ้าไม่ยินยอม ตอนนี้นางคงแต่งให้กับอีกฝ่ายแล้ว เมื่อเผชิญกับการทรยศเช่นนี้ จิตใจต้องได้รับความกระทบกระเทือนอย่างรุนแรง บางคนถึงกับร่ำไห้ บางคนอาจร่ำร้องด่าทอออกมา แต่ว่าไปเจ้ากลับยิ้มแล้ว รอยยิ้มของนางชืดชาอยู่บ้าง ขมปร่าอยู่บ้าง มีความรู้สึกว่าการช่วงชิงทางมรรควิถีครั้งนี้ ช่างเหลวไหลนัก ลั่วไหวหนันลอบทำร้ายนาง ย่อมคิดช่วงชิงลัญจกรหยกหมื่นลี้ในตัวนาง เพื่อมีชีวิตรอดจากไป ขณะที่เขาถูกหนอนหิมะกลืนลงท้อง ส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือ คงมีความคิดเช่นนี้กระมัง